อัปเดตกันหน่อยนะครับรถไฟรางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของช่วงอำเภองาวลำปางนะครับ บ้านชนแดนเขตติดต่อ พะเยานะครับ เช็คแบบนะครับเช็คแบบ ก็ ชมบรรยากาศ รอบ
สี่สี่หกศูนย์หกสอง
ๆนะครับ
ได้แล้ว
วี เจ็ดหนึ่งนะครับ รถไฟมาแน่นอนสวัสดีครับ